ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยและ FC ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ
แอลกอฮอล์เลย
ค่ะ เพราะว่าคุณแม่มีของมาฝากเป็นธูปนะคะ
ทายหามเลยนี่
คลิปนี้ค่ะเป็นธูปนะคะ ค่ะเป็นธูปหอมค่ะ ค่ะ เป็นธูปหอมนะคะ มี3สี3กลิ่นนะคะธูปหอมค่ะ ค่ะนี่ค่ะ เป็นธูปหอมสมุนไพรไล่ยุงค่ะ ธูปหอมสมุนไพรไล่ยุงนะคะ ค่ะมี3สี3กลิ่นนะคะ อันนี้ เป็นสีส้มแครอทนะคะ สีครีมเป็นมะลิค่ะ ค่ะ และก็สีดำตะไคร้สูตรเข้มข้นนะคะ ค่ะสีดำนี้ค่ะ เป็นสูตรเข้มข้นค่ะ เป็นตะไคร้หอมนะคะ สกัดมาจากตะไคร้หอมนะคะ ตะไคร่นี้เขาไม่ถูกกันกับยุงอยู่แล้วค่ะ เขาจะไม่ชอบกันอยู่แล้วค่ะ เขาได้กลิ่นเขาก็หนีนะคะ ค่ะ เป็นธูปหอมสมุนไพรไล่ยุงค่ะ คุณแม่ หน้าฝนนี่ค่ะ คุณแม่ก็มองหาของที่จะ มาให้พี่น้องชาวไทยได้แนะนำนะคะ มาแนะนำให้พี่น้องชาวไทยได้เอาไปใช้กันนะคะ เป็นธูปหอมค่ะ สมุนไพรไล่ยุงค่ะ สูตรเข้มข้นนี้ค่ะ สูตรนี้สูตรเข้มข้นนะคะ เป็นสีดำตะไคร้หอมค่ะ เป็นสมุนไพรนะคะ เวลาจุดไปแล้ว ยุงเขาจะไม่หอม เขาจะเหม็น เขาจะหนีนะคะ สูตรนี้เป็นสีนี้สีครีมนี่ค่ะ เป็นมะลินะคะ กลิ่นมะลิค่ะ ตอนนี้แครอทเป็นสีส้มค่ะ เป็นกลิ่นนี้จะเป็นค่ะ กลิ่นพอดีนะคะ เป็นไม่เข้มข้นแต่จะพอดีค่ะ ละมุนละไมนะคะ กลิ่นละมุนละไมค่ะ หอมพอดีนะคะ ถ้าสีดำเป็นสูตรเข้มข้นนะคะ แต่จะแพงกว่ากันนะคะ แต่แพงกว่าเอามาและแพงกว่ากันนะ แต่คุณแม่จะ บอกลูกค้าในราคาเดียวกันนะคะ ค่ะ คุณแม่ขายในราคาที่ว่า มัดหนึ่งนะนี่ค่ะ มัดหนึ่งนี่ค่ะ จะมี10อันนะคะ มัดหนึ่งนี้จะมี10ห่อแบบนี้ค่ะ1ห่อ2ห่อ3ห่อแบบนี้ค่ะ150 บาทนะคะ1มัดเนี่ยค่ะ150 บาทพร้อมส่งนะคะ ไม่ได้เก็บค่าส่งส่งฟรีนะคะ ค่ะ1มัดนี้อยู่ที่150 บาทนะคะ สูตรเข้มข้นนะคะ แต่ในท้องตลาดไม่ได้นะคะ ราคานี้ค่ะ มีอยู่แม่บวรลักษณ์นะคะ แม่บวรลักษณ์ขายผ้าไหมแต่ คุณแม่อยากแนะนำช่วงฝนนะคะ เพราะว่า ช่วงฝนนี้ไม่อยากให้ยุงลายมาใกล้บ้านนะคะ เพราะว่าเรามีลูกมีหลานนะคะ ให้จุดทิ้งไว้นะคะ ไม่หาแต่จุดกลางคืนนะคะ เพราะว่า บางทีลูกหลานเรานอนนะคะ เขาได้กลิ่นตะไคร้หอมค่ะได้กลิ่นธูปไอสมุนไพรไล่ยุงพวกนี้เขาจะไม่มาใกล้นะคะ จุดเวลาจุดแค่สองก้านแบบนี้นะคะ สองก้านก้านละ 2-3 จุดนะคะสองมุมสามมุมสี่มุมแล้วแต่ท่านจะเหมาะสมของท่านนะคะ ค่ะเป็นสมุนไพรจุดธูปเป็นธูปสมุนไพรไล่ยุงค่ะธูปหอมนะคะ แต่ยุงเขาได้กลิ่นเขาจะไม่หอมนะคะจะเหม็นเขาจะหนีนะคะ ค่ะ ธูปพวกนี้คุณแม่เคยใช้แล้วเมื่อคืนคุณแม่ก็ใช้ไปค่ะ เวลายุงมาตอมค่ะมันจะตายนะคะตกค่ะยุงมานี่ค่ะจะตกตายบริเวณที่เราจุดนี่ เต็มพื้นไปเลยนะคะ มันจะดีกว่าพวกที่เป็นกระป๋องสเปรย์ฉีดพ่นนะคะดีกว่าคุณแม่ดูแล้วค่ะ พวกกระป๋องนั้นสเปรย์ฉีดพ่นพวกอาพวกอะไรนี่ค่ะจะแพ้นะคะคุณแม่ก็ฉีดไม่ได้แพ้ ถ้าพวกนี้ไม่แพ้ไม่ไอไม่จามนะคะไม่ระคายเคืองนะคะ จุดไว้ตามมุมนะคะเป็นมุมจุดนะคะ ไม่หาแต่จุดค่ำนะคะจุดเวลากลางวันก็ได้ค่ะเพราะว่าเราไล่ยุงไม่ให้ยุงมาใกล้ลูกใกล้หลานนะคะช่วงนี้ช่วงยุงชุมค่ะ เพราะว่ายุงชุมนี้ก็ กันยุงลายนั่นแหละค่ะยุงลายตัวอันตรายนะคะไม่ว่าแต่ยุงในบ้านกัดกลางคืนนะคะยุงลายอันตรายยุงลายจะออกกลางวันนะคะ ให้พี่น้อง FC ที่น่ารักที่ดูคุณแม่อยู่นะคะ แล้วแต่ท่านจะเลือกสีนะคะถ้าคุณแม่ถ้าคุณแม่มาคุณแม่จะมาทำเป็นมัดมัดละ10ค่ะมัดละ10ห่อแบบนี้ค่ะ ค่ะมัดละ10ห่อ150 บาทนะคะพร้อมส่งนะคะ ค่ะถ้าซื้ออยู่ในท้องตลาดตามคุณแม่ถามอยู่ที่20 บาท25 บาทนะคะสูตรเข้มข้นนี้ค่ะ บางทีเรามีช่วงนี้พวกเกษตรจะเลี้ยงวัวเยอะนะคะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูนะคะ ตามทุ่งไร่ทุ่งนาทุกวันนี้ไอ้พวกเกษตรพวก ที่เกษียณงานมาแล้วจะออกไปอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะ ค่ะทำการเกษตรค่ะ เราจะจุดค่ะเราจะจุดการเกษตรของเรานี้ ค่ะไปไว้ที่ตามจุดตามจุดนะคะ ค่ะจุดที่คอกหมูคอกวัวคอกควายของเรานะคะให้ไปไว้ตามจุดนะคะ ยุงจะไม่มาใกล้ค่ะเพราะว่า ตอนกลางคืนนี้หน้ายุงชุกชุมหน้าฝนเนี่ยค่ะมันมีน้ำค้างเนี่ยค่ะมียุงไข่นะคะ ให้ท่านตามจุดเป็นจุดเป็นจุดนะคะตามที่คอกวัวของท่านนะคะ แค่3 ดอกค่ะถ้าพวกวัวพวกควายนี่ค่ะแนะนำให้ใช้ สูตรเข้มข้นสีดำนะคะ ค่ะพวกนี้ สูตรอ่อนโยนค่ะละมุนละไมนะคะสีส้มกับสีครีมเนี่ยค่ะ จุดในบ้านได้นะคะ ค่ะจุดในบ้านได้ค่ะ ข้ามมาค่ะไม่หาแต่เข้าเอาไปในบ้านนะคะ ให้จุดวางหน้าบ้านค่ะห่างประมาณ 2-3 เมตรก็ได้ค่ะทาบันห้าเอิญ2-3ว่าค่ะ จุดวางไว้ 3-4 จุดตามจุดนะคะ แค่2ก้านก็พอนะคะไม่ต้องเยอะนะคะ ยุงเขาได้กลิ่นแล้วเขาจะไม่มาใกล้นะคะ ค่ะ เป็นธูปหอมสมุนไพรไล่ยุงนะคะ ค่ะ ท่านทำสวนยางพาราตรงไหนก็ช่างยุงชุกยุงชุมนะคะ ให้ท่านเอาไปจุดไปเลยค่ะ มุมละ2ดอกอย่างนี้ค่ะ2ก้านแบบนี้นะคุณแม่บ้านคุณแม่ว่าเรียกอันนี้เรียกไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะจุดละ2ก้าน3ก้านแล้วแต่ยุงของท่านจะเยอะนะคะ ค่ะคุณแม่แนะนำเป็นธูปสมุนไพรไล่ยุงนะคะ มัดหนึ่งค่ะมีอยู่ ค่ะมีอยู่10ค่ะมีอยู่10ห่อนะคะ150 บาทพร้อมส่งนะคะ ไม่แพงนะคะ ค่ะคุณแม่ทดลองดูแล้วค่ะ คุณแม่ได้มาค่ะ คุณแม่จะมองหาตัวไหนที่เป็นประโยชน์เวลาช่วงยุงชุกยุงชุมนะคะ ที่เป็นประโยชน์นะคะ ค่ะคุณแม่จะมองหาจุดนี้มากค่ะ เพราะว่ายุงช่วงหน้าฝนมาก็อันตรายเหมือนกันนะคะ อันตรายกับยุงลายนะคะ กับลูกกับหลานของเรานะคะ ถ้าพ่นสเปรย์ผูกฉีดพ่นนะคะ แพ้ค่ะ คุณแม่ก็ฉีดไม่ได้แพ้ค่ะ แล้วก็พวกนี้ไม่แพ้ด้วยนะคะ ไม่ระคายเคืองต่อผิว และก็ไม่แพ้ไม่ไอไม่จามนะคะ เป็นสมุนไพรด้วยค่ะทำมาจากตะไคร้หอมสูตรเข้มข้นนะคะ สีดำสูตรเข้มข้นค่ะ ไปจุดตรงที่บริเวณ วัวควายของเราคอกวัวคอกควายของเรานะคะ บ้านเราใกล้ๆบ้านแม่นี่ค่ะ คุณแม่เห็นก็มีแต่ซื้อมุ้งมากางไม่ต้องกางมุ้งก็ได้ค่ะ จุดค่ะจุดค่ะจุดธูปเลยค่ะ จุดธูปวางไว้ค่ะ วางไว้ใกล้ๆบริเวณคอกวัวของเราก็ได้นะคะ ตอนเย็นมาค่ะ ไม่หาแต่ค่ำนะคะ ไม่ต้องเอาเข้าไปในบ้านก็ได้นะคะ จุดวางไว้หน้าบ้าน 2-3 จุดก็โอเคนะคะ เขาได้กลิ่นเขาจะไม่มาใกล้ค่ะ เพราะว่าเขาไม่ชอบกลิ่นตะไคร้พวกตะไคร้อยู่แล้วค่ะ กลิ่นพวกนี้อยู่แล้วค่ะ ยุงเขาไม่ชอบค่ะ ค่ะตายค่ะ ตกตายเต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่บินหนีนะคะ ถ้าพวกฉีดยาพ่นนี้จะบินหนีไม่ตายนะคะ ถ้าเป็นธูปหอมสมุนไพรนี้ค่ะ ยุงจะตายนะคะทำลายแบบดับไปเลยนะคะ จะตายนะคะไม่เขาจะไม่มารบกวนอีกนะคะ ค่ะคุณแม่แนะนำธูปหอมสมุนไพรไล่ยุงค่ะ ติดต่อมากับคุณแม่รักได้นะคะ ค่ะไม่คิดราคาส่งนะส่งฟรีนะคะ ค่ะ1มัด150 บาทนะคะ1มัดนี่ค่ะ มี10ห่อนะคะ ค่ะถูกมากค่ะ ใช้ทนใช้นานด้วยค่ะ ใช้ไม่เปลืองด้วยนะคะ ค่ะ เราพวกนี้เราจะค่ะคุณแม่แนะนำช่วงนี้ให้แนะนำใช้ธูปหอมนะคะ สมุนไพรไล่ยุงค่ะ ค่ะทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ขอ ขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามคุณแม่นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงบุญรักษา พระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ